อีกส่วนหนึ่งในการเดินทางมางาน ซี บิท สองพันสิบสาม ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการดูเรื่องของเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ในยุคสมัยที่เรียกว่าทันสมัยที่สุด ในหัวข้อที่เรียกว่า telemedicine โดยวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมอย่างหนึ่งครับ ที่จะทำให้เราสามารถเหมือนมีแพทย์อยู่ติดตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ตามแต่ต่อให้อยู่ลำพังด้วยครับ Cytocron Telecare นั้นเป็นบริษัทผู้คิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยี Telemonitoring ด้วยการนำเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิผลกับวงการแพทย์ในการดูแล เฝ้าระวัง และให้คำปรึกษา ตลอดจนการรักษาผ่านทางเทคโนโลยีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และ ซี บิท สองพันสิบสาม ในครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกครับ ที่เจ้า Mobile Telemonitoring นั้นมาเปิดตัวและอวดโฉมครับ อุปกรณ์ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลและตรวจวัดผลของสุขภาพ เพื่อเก็บสถิติอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปพบแพทย์ครับ ผมจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ ผมกดปุ่มนี้นะครับปุ๊บ ตอนนี้กำลังวัดความดันผม ข้อมูลที่ได้มานะครับกำลังเดินทางไปอย่างเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าเดินทางผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั้นเข้าไปอยู่ ปลายทางที่คุณหมอนั้นสามารถดูระดับการวัดของผมตามวันและเวลาเมื่อสักครู่นี้ นอกจากสิ่งที่ยังทำได้อยู่ครับก็ด้านซ้ายมือผมก็คือจะมีกล้องเอ่อเป็นเว็บแคมนะครับที่สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกับแพทย์ได้ ระหว่างที่เราต้องการคำปรึกษานะครับ นอกเหนือจากการวัดความดันเลือดแล้วนะฮะสิ่งที่เราสามารถทำได้ยังประกอบไปด้วย ยังโทรหาผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับไปยังแพทย์ได้ทันที จะส่งข้อความไปหาแพทย์ได้ทันที จะดึงประวัติของตัวเองในการวัดผลของตัวเองที่ผ่านมาก็ได้ จะมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เชื่อมโยงที่ใช้การวัดอื่น ๆ ที่มีการรับสัญญาณบลูทูธทุกชนิดไม่จำเป็นต้องต่อสายระโยงระยาง แล้วก็สามารถรู้ health ของตัวเองหรือสุขภาพตัวเอง และที่สำคัญที่สุดยังหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นผ่านทาง web link ที่อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ Mobile Telemonitoring นี้แน่นอนครับ ผู้ใช้ต้องเสียค่าบริการทางการแพทย์อยู่แล้ว แต่จากการทดสอบการใช้งานที่ได้พบว่า ผู้ป่วยจะเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัย ไม่กดดัน และที่สำคัญไม่เสียเวลาและไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาล ข้อดีอีกหนึ่งอย่างที่ตามมาก็คือ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ไม่แน่นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้นั้น อีกไม่นานคงจะเดินทางเข้ามาให้คนไทยได้สัมผัส นี่คือตัวอย่างของ telemedicine หรือนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีที่สามารถเข้ามาดูแลสุขภาพของเรา ไม่ใช่แห่งอนาคตอีกต่อไป แต่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ ขอบคุณไทยประกันชีวิตครับ ดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิต ดูแลคุณตลอดไป ช่วงหน้ากลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างครับ ทีเจเก่งจะมาแนะนำเทคนิคการลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างง่ายๆ แค่ไม่กี่คลิก แถมนะครับ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์อีกด้วย สักครู่เดียวครับ